สวัสดีนะครับผมชื่อนายขจรศักดิ์สมวงศ์ครับ ครูคืนถิ่นเอกภาษาอังกฤษสปปเขต1อุดรนะครับ จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับ สาขาวิชาบรรณารักษ์ศึกษาแล้วก็ภาษาอังกฤษครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับการเรียน IELTS กับอาจารย์ A ให้ผ่านครั้งเดียวนะครับ ผมเองเนี่ยก็ผ่านการสอบ TOEIC มาแล้วหนึ่งครั้งตอนที่มหาลัยจัดสอบตอนนั้นคะแนนก็ค่อนข้างที่จะยอมรับเนาะเพราะเราเองเนี่ยเรียนเอกคู่ก็ไม่ได้มีพื้นฐานภาษาอังกฤษดีขนาดนั้นนะครับก็เลยอยากจะบอกกับเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ไม่มีพื้นฐาน แล้วก็อยากจะเอาคะแนนเนี่ยเพื่อใช้เป็นเอกสารในการยื่นนะครับถือว่าเป็นด่านสุดท้ายของเราแล้ว เพราะว่า ทุกคนเนาะตอนนี้ก็มีตำแหน่งของตัวเองมีเก้าอี้เป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ ว่าเราจะเอาเก้าอี้ตัวเนี้ยมาได้หรือเปล่า ก็ ต้องมีคะแนนตรงนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เหลืออยู่ก็ประมาณ 2-3 เดือนที่เหลือก็ถือว่าเป็นเวลาไม่มากเนาะก็อยากให้ทุกคนนะครับเลือก การสอบที่มันตรงที่มันเป๊ะไปเลยเนาะไม่ต้องสอบเสียเงินหลายครั้งนะครับ ก็อยากจะแนะนำคอร์ส เรียน IELTS กับอาจารย์ A นะครับสถาบันอิงไบนะครับท่านก็จะให้เทคนิคเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งสำคัญเนี่ยก็จะช่วยดึงคะแนนเราขึ้นก็จะเป็น writing อาจารย์ก็จะมี pattern ให้ซึ่งเป็น pattern ที่ง่ายๆนะครับ แล้วก็เราสามารถจำไปใช้สอบได้จริง แล้วอีกอันนึงก็คือ ในส่วนของ speaking อาจารย์ก็มีการฝึกให้เราได้พูดอยู่ทุกวันนะครับ ส่วนการฟังแล้วก็การอ่านเนี่ยก็จะมีคุณครูติ๊กนะครับ ช่วย มอบเทคนิคแล้วก็จะให้แบบฝึกหัดมาให้เราฟังทุกเช้า เวลาการเรียนก็เรียนผ่านไลน์ครับผ่านโปรแกรมไลน์อาจารย์ก็จะให้เราฟังส่งเอกสารส่ง trick ดีๆ ในการทำข้อสอบ IELTS มาให้เราทุกวันให้เราได้ฝึก สิ่งสำคัญเลยกับการเรียน IELTS อาจารย์เอจะบอกในคลาสเสมอว่า IELTS เนี่ยไม่กลัวคนเก่ง แต่ว่ากลัวคนขยันดังนั้นเนี่ยเวลามีงานอะไรอยากจะ แนะนำให้เพื่อนทุกคนเนี่ย ส่งทำส่งทุกครั้งนะครับเพราะว่ามันเป็นการทำให้เราได้ฝึกเนาะแล้วก็เวลาที่เราสอบจริง เราเจอข้อสอบจริง เราก็จะสามารถนำสิ่งที่เราฝึกอะครับมาสามารถทำข้อสอบได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับว่าที่แม่พิมพ์ของชาติทุกคน แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ A กับพี่ติ๊กนะครับ ถ้าไม่มีสองท่านนี้เนี่ยก็ ยากเหมือนกันนะครับในการที่จะเอาคะแนนภาษาอังกฤษ มาใช้ในการยื่นตรงนี้ครับ ขอบคุณมากๆครับ อยากจะเรียนเชิญคุณครูทุกคนเนาะที่ยังไม่ได้มีคะแนนตรงนี้เนี่ยมาเรียนกับอาจารย์ A แล้วก็กับครูติ๊กนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ Believe you can and you halfway there. Bye. Thank you.